เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเลิกงานเร็วนะคะ เราก็หิวมากค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้า Charin ไม่ค่อยได้กินอะไรเลยนะคะสวัสดีค่ะเจ๊กู
บ้านเลยทั้งวัน แต่ทำผมแดด โอ้ย เพชรอะชอบแกงแม่ บอกโก
อ่ะอุ๊ยคุณพ่อดีมาก
อยากกิน เอาอยากกินอันนี้อยากกินไข่
คุณพ่อหุ่นดีมากเลยค่ะค่ะ มาแล้วค่ะ ร้านประจำของเรา นี่ค่ะ เราก็หยิบมานะคะ เป็นแซลมอนโอ้
จะเต็มค่ะมาค่ะ
จานละหกสิบนะคะ
อ้วนทำหน้าอะไร
นี่น้องคีรานะคะ แล้วก็น้องกุ๊กค่ะ
ทำคุกกี้ค่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้กินเหมือนเดิมเลยอะ
ขออนุญาตทานนะคะ แบบ ซึ่งดิฉันหิวมากค่ะฉันขอจัดแซลมอนก่อนนะคะ
อืม
แซลมอนก่อนนะทุกคนดูสิ
กินให้อุกเลยอ่ะ
อุ้ยเธอดูสิ
กินข้าวไก่อ่ะ
ก็ยีรู้แบบ
มันดีค่ะทุกคน
ได้ละ
ประมาณ
เป็นเก้าดอลลาร์
อืม
โอ้ยร้อนเกลียด
เนื้อหรือหมูวะแกน่าจะหมู
เออ
สวยอยู่ อืม วันนี้เรากินไป หลายจานอยู่
แน่นค่ะ
แปดจานค่ะ
กินให้ครบสิบสิ
ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อนคิดก่อน
ได้แล้วนี่ ได้แล้ว โอเคค่ะ
อิ่มหรือยังคะ
แรงมาก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แต่นางนางน่าจะเป็นสาว
วันนี้ก็หมดไปเจ็ดนะคะ น้องคีล่าหมดเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าหมดไปสิบสามร้อยกว่าบาทค่ะ
กี่จาน อันนี้สิบจานไหมคะ
我们分开付啊，这个是我。
คุณกุ๊กสิบจาน
เป็นไงผูก